ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับตัวละครอะริสุ หนุ่มอัจฉริยะในแดนมรณะ ตัวละครเอกจากซีรีส์ Alice in Borderland สำหรับเรียวเฮ อะริสุ เนิร์ดหนุ่มอัจฉริยะ ที่เขากับกลุ่มเพื่อนดันติดเข้าไปในแดนมรณะ ที่เปลี่ยนโตเกียวเป็นสนามแข่งขันเกม ที่มีเดิมพันเป็นชีวิตของพวกเขา อะริสุและทุกคนจึงจำใจที่จะต้องฝ่าด่านเกมมรณะไปเรื่อยๆ เพื่อจะเอาชีวิตรอด โดยเกมในซีรีส์ Alice in Borderland จะถูกแบ่งระดับความยากตามสัญลักษณ์ในไพ่ ไม่ว่าจะเป็นเกมทดสอบกำลังอย่างไพ่โพธิ์ดำ หรือเกมจิตวิทยาทดสอบหัวใจของผู้เล่นเป็นไพ่โพธิ์แดงเป็นต้นนั่นเอง ซึ่งจะปรากฏขึ้นมาผ่านโทรศัพท์ที่ทุกคนจะมีติดตัวเอาไว้ หรือว่าหน้าจอในสนามแข่งขัน ก่อนที่จะสตาร์ทเกมนั่นเอง โดยตลอดทั้งซีซั่น อะริสุจะเป็นดั่งมันสมองของทีม เหมือนความหวังของหมู่บ้านที่คอยแก้ปริศนาต่างๆในแต่ละเกม ตั้งแต่ด่านแรกซึ่งเป็นการหาประตูบานที่จะพาพวกเขาออกจากการถูกกักขังในตึก หรือเกมที่สอง สยองกับการหนีตายจากมนุษย์ยักษ์จอมสังหาร จนกระทั่งมาถึงเกมที่สาม เกมที่เป็นดั่งปีศาจที่ทำร้ายจิตใจของอะริสุและคนดูแบบสุดๆ เพราะว่าพวกเขาต้องถูกบังคับให้เล่นเกมหักหลังกันเอง เพราะว่าเกมนี้นำมาซึ่งการสูญเสียครั้งสำคัญของตัวละครหลักในซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของอะริสุที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอย่างโจตะและคารุเบะ เมื่อจบเกมสภาพจิตใจของอะริสุเละไม่เหลือชิ้นดี แต่ก็ได้อุซางิ สาวนักปีนเขาที่เข้ามา support อะริสุจนพร้อมลุกขึ้นมาต่อสู้ชีวิตในแดนมรณะ และหาคำตอบว่าใครคือ game master ที่คอยบงการทุกอย่าง อย่างที่ทราบกันดีว่าตัวละครเอกอย่างเรียวเฮ อะริสุ และซีรีส์ Alice in Borderland สร้างจากมังงะยอดนิยมในชื่อเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัวบรรยากาศของซีรีส์ Survival เรื่องนี้ก็ยังคงไว้ซึ่ง message สำคัญ และอัตลักษณ์ตามสไตล์การ์ตูนญี่ปุ่น ที่เน้นพูดเรื่องการต่อสู้อย่างมีหวัง พลังของมิตรภาพ เหล่านี้ยังคงเป็นสิ่งที่ถูกเล่าผ่านตัวละครหลักอย่างอะริสุ ซึ่งผู้ที่มารับบทนี้ก็คือ Kento Yamazaki นักแสดงชายหน้าตาดีที่กำลัง popular ในแดนอาทิตย์อุทัย ที่ส่ง inner ของตัวละครแบบสุดใจ เพื่อสื่อสารและสร้างอารมณ์ร่วมกับคนดูแบบทะลุจอ จนพวกเราแทบจะเชียร์อะริสุแบบสุดตัวทุกครั้งที่มีการแข่งขันเกมเกิดขึ้น ซึ่งนี่เป็นเพียงบททดสอบแรกของพระเอกเท่านั้น เราจะยังต้องลุ้นชะตากรรมของอะริสุและผองเพื่อนกันต่อใน Alice in Borderland Season ทู ที่ณตอนนี้นะครับกำลังถ่ายทำกันอยู่เลย และคิดว่าน่าจะฉายในปีต่อมานั่นเอง ซึ่งก่อนจะถึงวันนั้นนะครับ ใครที่ประทับใจหรือว่าชื่นชอบในตัวละครอะริสุ ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็ใส่คอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้ แล้วอยากให้ผมนะฮะทำคลิปเกี่ยวกับตัวละครตัวไหนจากซีรีส์เรื่องใดเนี่ยก็สามารถ recommend มาได้เหมือนกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ